สวัสดีค่ะ เจน แคทนิสพีเจ คลิปนี้นะคะ เจนจะมาคาดการณ์แพ็ค Player of the Week นักเตะที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ ที่จะมาในวันพรุ่งนี้กันนะคะ เราไปเริ่มในตำแหน่งผู้รักษาประตูกันก่อนเลยค่ะ เนโต้ นายทวารบอร์นมัธ โชว์เซฟไป ห้า ครั้ง เกมที่ชนะลิเวอร์พูล หนึ่งประตูต่อศูนย์ ถัดมาในตำแหน่งกองหลัง คนแรก เบนจามิน ปาวาน เซนเตอร์แบ็กบาเยิร์นมิวนิก ยิงไป สอง ประตู เกมที่ชนะเอาบวก ห้า ประตูต่อ สาม พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สอง ลามานี เซนเตอร์แบ็กนาโปลี ยิงไป หนึ่ง ประตู เกมที่ชนะอตาลันตา สอง ประตูต่อ ศูนย์ ถัดมาในตำแหน่งของกองกลาง คนแรก ลาบิโอ ยิงไป สอง ประตู เกมที่ยูเวนตุสชนะซามโดเรีย สี่ ประตูต่อ สอง พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สอง ซาบีซิมอน มิดฟิลด์ พี เอส วี ยิงไป หนึ่ง ประตู กับอีกหนึ่งแอสซิสต์ พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สาม ดาวิดเนเลส มิดฟิลด์เบนฟิก้า ยิงไป สอง ประตู พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สี่ เจเรมี่ ฟลิปปง ยิงไป หนึ่ง ประตู กับอีกหนึ่งแอสซิสต์ เกมที่เลเวอร์คูเซ่นชนะเบเมน สาม ประตูต่อ สอง พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match ถัดมาในตำแหน่งกองหน้าบ้างนะคะ คนแรก โมฮัมเหม็ด คูดุส ดาวรุ่งอาแจก ยิงไป หนึ่ง ประตู กับอีกหนึ่งแอสซิสต์ พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สอง โลลียองเต้ ยิงไป สอง ประตู กับอีกหนึ่งแอสซิสต์ เกมที่ซัสซูโอโลชนะโรม่า สี่ ประตูต่อ สาม พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนที่สาม ทอสซา แฮตทริกแอสซิสต์ เกมที่อาร์เซนอลชนะฟูแล่ม สาม ประตูต่อ ศูนย์ พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match คนสุดท้าย โอเพนด้า จัดแฮตทริกกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ พ่วงด้วยตำแหน่ง Man of the Match สำหรับคลิปนี้เจนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบ เจนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย